สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับ Ning นะคะ ในช่อง Ning อสังหาพะเยาค่ะ และวันนี้เราพาทุกคนค่ะเดินทางออกจากตัวเมืองพะเยาค่ะ จากท็อปพลาซ่านะคะมา สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ เพื่อมายังที่ดินแปลงนี้ค่ะ บ่อปลาบนเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ค่ะ วันนี้เราขายกันยกแปลงนะคะ สามล้านห้าแสนบาทค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านตุ้มท่า ตำบลท่าจำปี อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะได้ชมภาพบรรยากาศมุมสูงรอบๆบ่อปลาแห่งนี้กันก่อนค่ะ ถนนทางเข้าที่ดินนะคะยังเป็นถนนดินแดงค่ะ อีกหน่อยเขาจะพัฒนาเป็นถนนคอนกรีตค่ะ กว้างประมาณ หก เมตรค่ะ
วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่นะคะบ่อปลา สิบสี่ ไร่ค่ะ หนึ่งงานนะคะ ที่บ้านตุ้มท่าค่ะ ตำบลท่าจำปีค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ อยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านนะคะ ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรเห็นจะได้ค่ะ เพราะว่ามองจากที่ดินแปลงนี้ออกไปนะคะ รอบๆก็จะเป็นหมู่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็ยืนกันอยู่ด้านหน้าที่ดินนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านค่ะ เป็นบ้านตุ้มต้านะคะ ตำบลท่าจำปี อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ เข้ามาจากตัวหมู่บ้านไม่ไกลนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ตัวหมู่บ้านก็อยู่โซนนี้เลยค่ะ เราขับเข้ามาจากถนนคอนกรีตฝั่งโน้นนะคะ แล้วก็ขับมาตามค่ะ ถนนดินแดงเส้นนี้ค่ะ ก็จะมาถึงบ่อปลาแปลงนี้แล้วนะคะ ด้านหน้าค่ะ โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นคอกวัวนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเลี้ยงวัวได้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากมีบ้านสวนเล็กๆนะคะ พื้นที่โซนด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะสร้างบ้านได้นะคะ เจ้าของเนี่ยเขาก็สร้างบ้านหลังเล็กๆเอาไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้เก็บอาหารปลานะคะ แล้วก็เอาไว้พักผ่อนค่ะ เวลาที่มาดูแลบ่อปลานั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ไฟฟ้าเข้าถึงน้ำค่ะ สามารถที่จะใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะ ก็คือสามารถที่จะขุดบ่อบาดาลได้นั่นเองค่ะ เพราะว่า น้ำประปาหมู่บ้านคาดว่าน่าจะยังไม่ถึงนะคะ ที่ดินแปลงนี้ นี่เลยนะคะ สายไฟค่ะ เสาไฟนะคะ อยู่หน้าที่ดินเรียบร้อยค่ะ ถ้าหากว่าเราเดินเข้าจากประตูตรงนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นด้านในของที่ดินแปลงนี้แล้วค่ะ บ่อปลานะคะ จะมีทั้งหมดประมาณ ห้า บ่อด้วยกันนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ ที่เขาทำเอาไว้สำหรับเอาไว้พักผ่อนแล้วก็เอาไว้ดูแลเวลาที่จะเอาปลาขึ้นจากบ่อนั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาที่ให้อาหารปลานั่นเองค่ะ นี่โซนนี้นะคะก็เอาไว้เก็บฟางค่ะสำหรับเลี้ยงวัวนะคะ โซนฝั่งนี้ค่ะ เขาก็สร้างเป็นโรงจอดรถเอาไว้นะคะ รอบๆที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ นี่เลย ถนนดินแดงนะคะ ด้านหน้าค่ะ อีกหน่อยเขาจะเทเป็นคอนกรีตนะคะ กว้างประมาณ หก เมตรค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เทนะคะ โครงการก็อีกไม่นานค่ะทุกคนนะคะ ก็จะเทคอนกรีตสำหรับถนนดินแดงที่เราเข้ากันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะไปสำรวจด้านในกันค่ะนะคะ สิบสี่ ไร่ค่ะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ ตอนนี้ก็ติดภาระจำนองอยู่นะคะ นี่นะคะ บริเวณด้านในของที่ดินแปลงนี้ค่ะ
ด้านหลังบ้านก็จะมีโอ่งเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ สาม โอ่ง แล้วก็มีแทงน้ำสำหรับเก็บน้ำอีกหนึ่งแทงค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าของบ่อปลาค่ะ บ่อปลาที่นี่นะคะ จะมีบ่อปลาขนาดใหญ่ทั้งสิ้นค่ะ ประมาณ สี่ บ่อด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีบ่อเล็กอีกหนึ่งบ่อ แล้วก็บ่อสำหรับเก็บน้ำอีกหนึ่งบ่อค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ แล้วก็เป็นที่เก็บอาหารปลาค่ะ บ่อนี้เก็บไปแล้วนะคะ เอาปลาขึ้นบ่อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รอล้างสระนะคะ ก็เก็บปลาก้นบ่อนั่นเองค่ะ บ่อนี้นะคะจะเป็นบ่อขนาดใหญ่อีกหนึ่งบ่อค่ะ เนื้อที่ประมาณ สามไร่สองงานค่ะ บ่อนี้ก็รอให้ทางชมรมนะคะ หรือว่าสหกรณ์ปลาเข้ามาเอาปลาขึ้นบ่อค่ะ เท่าที่คุยกับเจ้าของนะคะ ตอนนี้ได้ทั้งหมดแล้วประมาณ สิบเจ็ด ตันค่ะ ราคาขายหน้าบ่อก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลละ ห้าสิบ บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ภาพมุมสูงนะคะ ของบ่อปลาที่นี่ค่ะ ต้องบอกว่าวิวดีอากาศดีแล้วก็วิวสวยด้วยนะคะ สองข้างทางค่ะ ก็จะมีการปลูกมะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ พันเตี้ยจากสมุทรสาครค่ะ บ้านแพ้วนั่นเอง ปลูกมาได้ประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ ออกลูกให้ได้เก็บกินเก็บทานกันแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะบินวนให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นภาพแบบชัดเจนนะคะ บ่อขนาดใหญ่ทั้งสิ้นนะคะ ประมาณ สาม บ่อค่ะ แล้วก็มีบ่อเล็กอีกหนึ่งบ่อ แล้วก็บ่อสำหรับเก็บน้ำค่ะ อีกสองบ่อค่ะ สำหรับบ่อขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีเนื้อที่ สามไร่สองงานค่ะ สามไร่หนึ่งงาน แล้วมีบ่อขนาดสองไร่อีกสองบ่อค่ะ สำหรับบ่อเล็กด้านหลังสุดนะคะ ก็จะเป็นบ่อที่เอาไว้ใช้เก็บน้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็ถัดออกไปที่ทุกคนเห็นด้านโน้นนะคะ เขากำลังตกแต่งค่ะ เป็นร้านกาแฟค่ะ ต้องบอกว่าโซนนี้นะคะ ไม่ขาดแคลนน้ำนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ลำน้ำอิงค่ะ น้ำมีตลอดทั้งปีค่ะ สามารถเลี้ยงปลาได้ตลอดทั้งปีเช่นกันค่ะ แล้วก็ปกติแล้วบ่อปลานะคะ ปีหนึ่งเนี่ยจะเลี้ยงกันอยู่ประมาณ สอง ครั้งต่อปีค่ะ นี่เลยนะคะ ที่ทุกคนเห็นค่ะ ไม่ขาดแคลนน้ำเลยนะคะ มีน้ำอยู่ตลอดค่ะ แล้วก็เขาทำคันสระเอาไว้ค่อนข้างสูงนะคะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของน้ำท่วมค่ะ ประกอบกับลำน้ำอิงนะคะ เขาได้มีการทำแก้มลิงนะคะ หรือว่าขุดลอกลำน้ำอิงด้วยค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าวิวสวยมากๆนะคะ แล้วก็อากาศดีมากๆด้วยนะคะ รออีกนิดนึงนะคะ ให้เขาทำเป็นถนนคอนกรีตก็จะสวยเพอร์เฟกต์เลยทีเดียวค่ะ จะเห็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยเลยทีเดียวค่ะ สำหรับบ่อปลา สิบสี่ ไร่ที่นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ล้อมรอบด้วยทุ่งนาค่ะ วิวดีอากาศดีค่ะ ปักเสาล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยค่ะ เห็นขอบเขตชัดเจนค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ ด้านหน้าของที่ดินนะคะ ก็ติดถนนดินแดงค่ะ เราพาทุกคนนะคะ มองภาพด้านข้างของที่ดินค่ะ หรือว่าจะเรียกด้านหน้าก็ได้นะคะ จะได้เห็นแบบชัดเจนกันไปเลย แล้วก็บ่อปลาที่นี่นะคะ ถ้าหากว่าใครค่ะ อยากจะซื้อแล้วเอาไปต่อยอดนะคะ ทำเป็นฟิชชิ่งปลาก็ได้ หรือว่าทำเป็นเกษตรผสมผสานก็ได้ค่ะ จะเลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงปลาค่ะ ทำบ้านสวนกลางนา ทำโคกหนองนาก็ได้ค่ะ โซนด้านหน้ามีบ้านน้อยค่ะ มีคอกวัวให้เรียบร้อยค่ะ มีโรงจอดรถให้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าหากว่ามองจากด้านนี้ลงไปค่ะ ด้านหลังก็จะเห็นทิวเขาค่ะ เป็นทิวเขาเตี้ยๆนะคะ ด้านหลังโน้นค่ะ เลยไปก็จะเป็นโซนตัวเมืองพะเยาค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะชอบที่ดินแปลงนี้นะคะ สนใจค่ะอยากจะเป็นเจ้าของค่ะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ที่เราขึ้นไว้ในคลิปได้เลยค่ะ หรือจะเข้าไปติดตามนะคะในเพจ Ning อสังหาพะเยา หรือว่าช่อง YouTube Ning อสังหาพะเยาก็ได้ค่ะ ตอนนี้เริ่มมีแดดแล้วนะคะ ภาพก็จะชัดเจนค่ะ แล้วก็สวยมากขึ้นค่ะ เพราะวันนี้เรามาถ่ายทำกันตอนบ่ายๆนะคะ แล้วก็ออกอาการครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ นิดนึงก็เลยจะแสงก็เลยจะมืดๆนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มมีแสงสว่างนะคะ จากการสอบถามเจ้าของบ่อค่ะ บ่อปลาที่นี่สามารถทำรายได้ต่อรอบให้กับเจ้าของในการเอาปลาขึ้นแต่ละครั้งค่ะ หักค่าใช้จ่ายค่าอาหารต่างๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณรอบละ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทค่ะ แล้วแต่ราคาปลาในตลาดตอนนั้น แล้วก็อัตราการแลกเนื้อตอนเอาปลาขึ้นตอนนั้นๆด้วยค่ะ สำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นบ่อปลาบ่อสุดท้ายนะคะ บ่อขนาดใหญ่ค่ะ บ่อสุดท้ายของที่นี่ค่ะ นี่เลยนะ บรรยากาศบริเวณรอบๆบ่อปลาค่ะทุกคนนะคะ มองจากข้างหลังไปข้างหน้าค่ะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวค่ะ ใครซื้อไปสามารถสร้างรายได้จากการเลี้ยงปลาได้ทันทีค่ะ หรือจะปรับปรุงนะคะ เป็น Fishing Park นะคะ บ่อตกปลานะคะ ก็ไม่เลวเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยนะ บ่อนี้เอาปลาขึ้นไปแล้วเรียบร้อยค่ะ สูบน้ำออกจากสระเรียบร้อยนะคะ เขามีสะพานเดินไปให้อาหารปลากลางบ่อปลาด้วยค่ะ แต่ละบ่อนะคะ เจ้าของบ่อจะมีซาเล้งเป็นของตนเองนะคะ เวลาขนปลาออกจากบ่อค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะ ชอบก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีให้ข้อมูลทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ